ก็เห็นว่าเขาไปแล้วแบบ happy มากอะไรอย่างเงี้ย
เออเออจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบไหม
เขาคุยให้เราฟังบ้างไหมคะว่ามันเป็นยังไงบ้าง
คุยคุยค่ะก็กลับมา
เออ
ว่าอะไรยังไงคะเขาไปตะลุยกับเพื่อนแก๊งเพื่อนอะไร
เออ เงี้ย
ใช่เขาเห่อะมาก
เออ
คือแบบกะจะซื้อรถอีกคันหนึ่งเลยเพื่อที่จะแบบว่าไปขึ้นเขาอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะแบบมีเต็นท์ในตัวอะไรอย่างเงี้ย
เออ ไป เออ เออจริงๆพอเป็นแนว adventure อย่างนี้เราถนัดไหมฮะ
แล้วเราอนุญาต
ยังไม่รู้ค่ะอันนี้ก็อยากจะไปลองเหมือนกันว่าเราได้ไหม
เออ เออ
มีฟิตสั่งฟิตหุ่นเลยแล้วด้วยใช่ไหมคะคุณ พี่หมากสั่งให้เราฟิตหุ่น
คะ
เออให้เตรียมตัวเดินป่า
ด้วย
ก็คงอาจจะไม่ต้องเดิน3 กิโลเหมือนเขาก็ได้แต่ว่า
เออเออ
คือไปจะได้แบบมีประสบการณ์ดีๆกลับมาเนาะ
อืม
มีเล็งไว้ไหมคะว่าอยากไปที่ไหน
เนี่ย คิดหน่อย
ยังไม่มีเล็งเลยอะค่ะว่าจะไปที่ไหนแต่ว่าก็พี่หมากเขาก็คุยตลอดว่าควรจะไปตอนไหนแต่ตอนนี้มันหน้าฝน
อืม
ก็จะมองเขาอะไรไม่ค่อยสวยอะค่ะ
พอเราฟังเขาเล่าแล้วเราชอบไหมเราอยากไปไหม
อยากไปอะค่ะเราก็อยากไปแต่งตัวเท่ๆอะไรอย่างเงี้ยไปลุยป่า
เออ เออ
ก็ถือว่าเป็นทริป adventure ทริปแรกเราใช่ไหมคะ
ตามใจเขาหรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะเพราะปกติอยู่แต่ในเมืองอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นทริปตามใจเขาไหมคะแบบว่าพี่หมากอยากทำอะไรแล้วก็ทำด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ก็เห็นว่าเขามีความสุขดีก็เลยอยากไปดูว่าเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าไปแล้วจะดีหรือไม่ดีนะ
เราก็บุกป่าฝ่าดงได้หมด
เออ เออ
<laughs> ก็ลองดู <laughs> ต้องลองค่ะ
จริงๆเราเป็นคนกลัวไหมทีไม่ต้องไปที่สถานที่แปลกถิ่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็แบบไม่รู้จะไปเจอกับอะไรอะไรอย่างเงี้ย
กลัวไหม จริงๆคิมก็ลุยได้นะเพราะว่าเราก็เป็นนักแสดงก็ลุยมาเยอะเหมือนกันถ่ายละครก็ต่างจังหวัดตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะทำได้
อืม เออ เออ อืม
คิดว่า
เขาวางไว้ยังคะว่าเมื่อไหร่จะจัดทริปอีก
<laughs> น่าจะหลังหน้าฝนค่ะ
อืม
แต่ก็ยังไม่ได้เคลียร์คิวล็อกคิวไว้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคิม
ยังค่ะ
เมื่อกี้คิมบอกว่าเขาอยากจะซื้อรถบ้านอะไรต่ออะไรด้วย
ซื้อรถที่แบบกางเต็นท์ในตัวได้อะไรอย่างเงี้ย
เนี่ย ได้เออ ไป
อันนี้เหมือนตั้งใจซื้อเพื่อ support ให้เราแบบไปด้วยไหมอำนวยความสะดวกเราอะไรอย่างนี้
เออ
น่าจะเพราะตัวเขาเองมากกว่า
<laughs>
<laughs> อำนวยความสะดวกมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วโอเคด้วยไหมฮะเขามีโปรเจกต์นี้
เราอนุญาตไหม
ก็ไม่ได้ว่าอะไรค่ะก็เขา
เออ
happy ดีก็โอเคค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่ได้มาปรึกษาเราหรือแบบช่วยเลือกอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะคิม
ไม่รู้จัก เออ
ไม่อะ
ให้เขาตัดสินใจเอง
มารู้อีกทีนึงคือไปดูรถมาแล้ว
อ๋อ
จริงเหรอมีเลิกออกตอนนี้ดูเรียบร้อยจะซื้อเรียบร้อย
ก็ เขายังไม่ยอมขายให้อะค่ะ
อืมอ๋อ
เจ้าของยังไม่ยอมขายให้กำลังตื้ออยู่
อ๋อแสดงว่าเป็นรถที่แบบเขาแต่งมาโดยเฉพาะเพื่องานนี้
ใช่ใช่ค่ะ
มันไม่ได้มีขายตามท้องตลาด
อือหือ
หลังๆนี้จะเปลี่ยนแนวจากเที่ยวทะเลเป็นภูเขา
นี่ เอาแท้
ป่าอะไรอย่างนี้แทนแล้ว
ก็ต้องดูอีกทีนึงค่ะ
เออ
อ่ะถามเรื่อง photobook
อ่ะ โฟโต้บุ๊กหน่อย
photobook ตอนนี้คือเลือกภาพครบแล้วค่ะแล้วก็
อ่า
เลือกกระดาษครบแล้วที่นานเนี่ยเพราะว่าเราเต็กสูงค่ะต้อง
เออ
แบบกระดาษนอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบนานมากค่ะแต่ตอนนี้ก็ใกล้ใกล้สั่งพิมพ์แล้วค่ะ
อ่า
กับสถานที่อะไรถ่ายเสร็จหมดทุกครบทุกที่แล้วใช่ไหมคะคิม
ภาพที่เลือก
สถานที่ก็จะมีแค่ที่เดียวตอนนี้คือเปิดก็เป็นที่ไปภูเก็ตค่ะ
ภูเก็ต เก็ต
รูปหวานขนาดไหนคะ
เดี๋ยวให้ดูดีกว่า <laughs> ยังไม่เซอร์ไพรส์
หวานกว่าที่เห็นในไอจีไหมคะ
ก็มีสลับไปมาค่ะ
อืมเห็นมาบอกว่าจะจำกัดจำนวนเล่มด้วยใช่ไหมคุณ
เออ
ใช่ค่ะ
อืมมีแฟนๆเรียกร้องไหมขอทำเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงค่ะก็เห็นพี่หมากพูดไปแล้วใช่ไหมว่า1,000
เออ
เล่มอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ มูลนิธิที่จะบริจาคได้ยัง
ยังคุยอยู่ค่ะแต่ว่าก็จะต้องเป็นทางทะเลให้
อืมเหมือน เหมือน
ทางทะเลสัตว์ทะเลหรืออะไรอย่างเงี้ย
เหมือนหมาก เหมือนหมากบอกว่าได้แล้วแต่ว่ายัง
ยังเจรจาอยู่
จะอยู่เออ
photobook
ภาพที่เลือก ก็ส่วนใหญ่พี่หมากจะเป็นคนเลือกหมดเลยอะค่ะ
จริงไม่ได้มีส่วนแบบว่า
เพราะว่าเขาแต่งของเขาด้วยแต่ก็จะมีบางรูปที่เราแบบรู้สึกว่าเอ้ยอันนี้มันขอไม่เอาอะไร
จุดภาพไหนภาพไหนที่แบบว่าออกไม่ได้
คือไม่ได้แต่งหน้าเลยแล้วก็ผมแบบหยิกหย่อย
เออ
ไม่ไหว
เออแต่ฝีมือการถ่ายรูปนี่คือเป็นหมากคนเดียว100%เลยใช่ไหม
เป็นพี่หมากด้วยค่ะแล้วก็พี่ของที่เขาไปดูแลเราด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าแฟนคลับอยากให้เพิ่มจริงๆจะมีโอกาส
ใจอ่อนไหม
จำนวนเล่ม
เดี๋ยวรอดูก่อนว่าขายหมดไหม
ตอนนี้ยังไม่มียอดจองเหรอ
ยอดจองแล้วครับ
ยังไม่รู้ค่ะ ว่ายังไง
อากาศเป็นแฟน
อ๋อ
ยังเป็นยังไงคะความรู้สึก
มันตกใจมากกว่า
เขาไม่ได้เตรียมเรามาก่อนใช่ไหมครับคุณเซอร์ไพรส์เลย
ไม่เลย ใช่ค่ะ
หลังเวทีมีการเคลียร์กันยังไงไหมคะ
ไม่แต่ว่าแบบเพื่อนๆก็แซวอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ พูดคำนั้นออกเลยนะอะไร
สรุปว่าคือเป็นแฟนแล้วเนอะตอนนี้เพราะเขาพูดขนาดนั้นแล้ว
ก็เขาประกาศขนาดนั้น
ก็ อาจจะเป็นการแสดงด้วยอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็ภาพมันก็ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ
แต่ตัวเราก็แสดงเนียนเหมือนกันนะที่แบบเดินไปแบบฮะยังไงอะไรเออ
การแสดงนิดนึงการแสดง
อ่า
มันค่อนข้างสดมากค่ะ
อืม
คุมตัวเองไม่อยู่
ตอนหลังเวทีที่ซ้อมกันนี่มีสิ่งจริงไหมหรือว่าเตรียมกันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
ไม่ได้เตรียมเลยค่ะ
อืม
ที่สัมภาษณ์นี่คือแบบไม่ได้เตรียมเลยที่เป็นแต่ละ
ให้คิดกันเอง
คน
อืม
ใช่ค่ะ
ต่อไปนี้ถ้าเรียกคิมแฟนหมากหมากแฟนคิมได้ใช่ไหมคะ
พี่ก็เรียกมาตั้งนานแล้วนี่
อ่าจริง
เออ
เออจริง
เออ ก็มันเป็นอย่างนั้นอะเนาะ
ก็แล้วแต่
เออ
ปล่อยไปตามธรรมชาติค่ะ
ก็สักทีออกจากปากคิมหน่อย
เออก็หมากก็พูดแล้วก็เหลือแต่คิมอย่างงี้
เออ
โอ๊ยกดดันดิ อันมันก็ชัดเจนในแบบของมันนะคะ
อ่า
โอเคนะ
โอเค
จ้า